สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมวันนี้นะครับกับพามาเฮ็ดโรงทานครับผมเพิ่นเฮ็ดเป็นบุญทอดเทียนครับ
วันแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวอีกยกเดี๋ยวหากิน
เหลือทางไอติมอีกเออวะ มื้อนี้มีน้ำส้มครับ แล้วก็ มันครับมันมัน มันมันแล้วก็ย่ายเฮ็ดเออ หม้อนี้เป็น เป็นแกงเขียวหวานครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยกซอยอยู่เปล่า แกงเขียวหวานครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำ นมจีนครับผมน้ำข้าวปุ้น ครับส่วนขนมจีนกับข้าวก็จะอยู่ในรถเก๋งสองหมื่นครับ เอาใส่ไปแล้ว ขนมจีนก็ให้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอาครับ เพิ่นคั่นให้เอา ครับไอติมครับผมถังหนึ่ง อันนี้สิเอาขึ้นไปไว้เทิงศาลาให้พระเพิ่นได้ ได้ฉันครับผมไอติมเต็มๆเลยครับ ไปเดี๋ยว ฮอดวัดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม มา มาครับบัดนี้โรงทานนี่ดู ข้างนอกครับผม บรรยากาศ นะครับโรงทานเฮ็ดไว้ข้างนอกแล้วครับเป็นโรงทานน้ำส้มครับของป้า ที่ขนมาแล้วครับ เพราะว่าบรรยากาศฝนตกครับคนบ่ค่อยออกมา ส่วนไอติมกับข้าวปุ้น ส่วนไอติมกับข้าวปุ้นนะครับ เอาไว้ทางในเอาไว้เฮ็ดอันนั้นเพิ่น เอ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว เอาบ่ให้ด้วยนี่
ว้าย
ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน มันเห็นปะ <laughs> มันเห็นสิ <laughs> อ่ะอะไร อะไรครับ นี่ครับ ไอเสียงน้ำมันไอเอาน้ำเย็นไปกวนมัน บ่ คุณยายครับ เมียอยู่นี่ครับเมีย โอ้ขอบคุณผู้ใดอีกหมื่นหนึ่งสองหมื่นตัวนี้ อืม อย่าลืมเข่งนะ
เอาเข่งเพิ่นก็สิ ใครก็ไม่ได้เอาไปให้เด้ เอาน้ำจุ่มมือ กับข้าวปุ้น อันนี้เด้ออกบ่นี่
หมอไปโลดเขาจะมาหาดอกหมอเขามีซื้ออยู่ของอีนุช
อันนี้ละ
ผักบ่มีรุ่นเอาเท่านั้นละแกแกหลายหลาย
โอ้
เขาบอกอันนี้ ไปว่าใส่ขึ้นตามกระจกกระแดงมามันบ่ได้เฮ็ด
หืม แสดงว่ามีผักตำอันแม่เฮ็ดมา
ก็บอกโอ้แยกลงบอกแอนออกมา
เฮ็ดไว้ถวายเพลพระครับผม
มวยจะเสียบแล้วไฟแม่
<laughs> อ่าครับผมตอนนี้เตรียมจัดอาหารเพลนะครับให้ พระภิกษุเพิ่น นะครับชาวบ้านได้ซอยเหลือ ซึ่งกันและกันครับอันนี้เพิ่นก็เป็นต้นเงินของ โรงครัวเพิ่นครับ ผู้ใดมาเพิ่นก็เที่ยวเสียบเที่ยวในซอย
จ้า จ้าเอ แซ่บบ่ เออ
อืม บรรยากาศโรงทานครับผม ท้ายทั้งหลังนี่แหละ อันนี้โรงทานข้าวจี่ครับเป็นถัดไปนี่โรงทาน มีเกี๊ยวครับเบิดได้ละเกี๊ยวทอดกับข้าวจี่คือกันทางคุณเดือ ฟังทางคุณก็เต็มอยู่ ใครอยู่ฝนตกมันบ่ฮ้อนเนาะ แต่ว่ามันจืดซื่อ